สวัสดีครับ เตรียมเฮียเคยแล้วเนี่ย เตรียมเฮียเคยไปขอเมีย งานแต่งนะครับเด้อ เออ นี่เปิดหีบงานแต่งเลยครับวันนี้ เขาจีไปนี่มาลิ้นอยู่อย่า
ฮะ
ลาบงัวได้นี่
เอาไป
เอาคำยังไงนะคำยังไงนะ
คนมาทายกันให้ทายอีหลีวะ
เอาแก้วเธอยังมันยัง
มาเปิดกันจะทายปั๊บ
พวกพวกพวกยกยกยก พิษ
มันบ่อยคอยเอาแก้วยา
พิษ
อย่ามันบ่อยคอยเอาแก้วยา
มามันบอกอีอาจเอาแก้ว
เป็นบ้าแล้วนะ มันบ่อยคอยถือแก้วเอาถือแก้วพี่
เบิ่งขั้วกัน เอ้ยให้แม่ขั้วล้างถ้วยผู้เดียว ยังกัน ห่อไปน้ำอีก โอ้ ฮะ
ต้องเผา อยู่กับหมา
บ่นะขอจะไปพุ่น
บ่ต้องไปหรอก
ต้มเปื่อย เต็มหมอเลยวันนี้ งัวตัวเดียวเหลืองาน <laughs> หมางหัวงัวเด้อเอาไว้หมางหัวงัวมือแรง
นี่เลย
เออ
ว่าเพิ่งหนึ่งเดียว ได้ดีไว้น้องให้ไหนที่ไหน
เออทีหนึ่งต่อเลยนะ
นี่ข้าวปุ้น ต้มแซ่บ ถ่ายลง YouTube ด้วยบ่เออนี่ เจ้าสาวกับปะทอนะครับนี่
กินเหล้าจะเป็นคนนิสัยบ่ดีแม่ข่อยนิสัยดี
ไปนั่งที่ละหน่อย หน่อยลัดอีนุชนั่น สามคนนั่น ดอกไม้ละวุฒ ดอกไม้ มาแล้วมาแล้วดอกไม้มาแล้ว นั่งลงนั่งลงมันได้เวลาแล้ว
เออนั่น เข้าความ ตาม วันเดินไป เออ
เอาใจเอื่อย
เดี๋ยวไอ้เนี่ยก่อนเนี่ยก่อน
เบิ่งก่อนจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันเอื่อยหันหน้านี้ไปใส่ได้บัดนี้ <laughs>
บ่มีพอมันก็เอา
ขบวนแห่รถเจ้าบ่าว งานแต่งน้องชาย เป็นทหารเรือ กำลังจะออกมา มาแล้วครับรถเจ้าบ่าวครับ เจอฟ้าวฟ้าว
ไปไหนน่ะ
ไปพุ่นละน้องเล็กพุ่นละ ได้เวลาแห่เขยแล้วครับ
นะครับผู้ใดสนใจนะครับ พ่อห้างลูกหนึ่งนะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์กีตาร์เลยนะครับผม หนุ่มโสด
เอาไปแล้วบ่เบี้ยอยู่หั่น สามลัง
ผู้สาวด้านล่างระวังเด้อผู้ใดใส่เสียเขียนมาเสียพ้นระวังเด้อนะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับรอครับผมวันนี้เสียพ้นออนิวซิงนะครับเสมอนี้เป็นเสียพ้น วินเตอร์ซิงนะครับ นะครับมือกีตาร์เพิ่นสิลงสมัครสอพ่อนะครับผม ส่วนมือคีย์บอร์ดสิลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ เฮ้ย
ส่วนมือบอกเพิ่นว่าเพิ่นสิไปแห้งห้องแห้งอยู่ทางบ้านดอกว่าซั่นว่าแห้งขี้หน้า
นักร้องสิไปเป็นทหาร
พยาบาลเหรอ โอ้
ถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้ สร้างชื่อใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะดีใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ น้องให้ชื่นหัวใจ ได้ น้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขัน ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักจากชายเรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรี วันกันชะนี ของใคร รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สร้างชื่อใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ย้ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชาย
มันต้องป๋องพุ่น โอเค น้ำแข็งอยู่พุ่น
เรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพา
น้ำแข็งอยู่ดากรถบักเมียน อยู่ดากรถบักเมียนพุ่น
พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ
เออ
พี่เป็นชายชาติ
ร้อยโอเคขอบคุณค่ะ อ่ะเชิญท่านที่ถือพานนะคะพานขันหมาก พานบายศรี อ่าด้านบนขอเฉพาะท่านที่ถือพานนะคะ ส่วนท่านที่เหลือเดี๋ยวขออนุญาตนั่งหน้าที่รับรองด้านล่างได้เลย อ่าท่านที่ถือพานนะคะ มาด้านนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ วันนี้นะคะโดยคุณพ่อจำลองคุณแม่ประมวลแสงอ่อนนะคะ เป็นคุณพ่อและคุณแม่ทางเจ้าสาวนะคะ และโอกาสนี้เรียนเชิญนะคะ คุณพี่รัตนาแก้วสมุทรและคุณพี่นงนุชแก้วสมุทรนะคะหน้าฉากพิธีด้านในอ่ะเชิญคุณพี่ทั้งสองท่านเลยค่ะ เชิญเลยค่ะนั่งลงเก้าอี้นะคะ โอเค อ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพี่ทั้งสองท่านด้วยค่ะ เป็นพี่ของเจ้าบ่าวนะคะอ่าโอเคค่ะ ต่อไปค่ะไปค่ะ อ่าโอเคค่ะ ต่อไปจะให้คุณพี่นะคะ ได้มอบพานขันหมากให้กับคุณแม่และคุณพ่อนะคะ เพื่อเป็นการสู่ขออย่างเป็นทางการนะคะ อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยววางไว้ที่เดิมได้เลยนะคะ วันนี้นะคะคุณพี่ทั้งสองนะคะ เป็นพี่สาวของเจ้าบ่าวโอเค อ่ะต่อไปนั่งหันหน้า อ่ะกำลังหันกำลังหัน อ่ะนั่งคุกเข่าเลยค่ะคุกเข่าเลย อ่าโอเคอ่ะขยับไปให้ถึงเข่าคุณพี่อ่ะเจ้าสาวขยับให้ถึงเข่าคุณพ่อโอเค เดี๋ยวจะให้บ่าวสาวนะคะ ได้กราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณพี่ทั้งสองท่านนะคะ ว่ากว่าจะมีวันนี้นะคะ น้องทั้งสองลูกทั้งสองก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะพนมมือขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวกลับลงที่ตักคุณพ่อคุณแม่เลย คุณพ่อคุณแม่อยากอวยพรอะไร คุณพี่ทั้งสองอยากอวยพรน้องอะไรก็อวยพรน้องได้เลยอ่ะคุณพี่ลูบศีรษะน้องหน่อยอ่า น่ารักมากเลย เชื่อว่าวันนี้ทั้งพี่ทั้งสองก็ดูแลน้องมาอย่างดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลน้องมิ้งมาอย่างดีนะคะ ให้ความรักความอบอุ่น ดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะคะ แล้ววันนี้ทั้งสองพร้อมแล้วนะคะ ที่จะใช้ความรักความอบอุ่นนั้นมาสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองอ่ะโอเค ทั้งสองหันหน้าออกมาด้านนอกเลยค่ะ นั่งพับเพียบหันหน้าออกมาข้างนอกเลย อ่ะมองกล้องเลยนะคะ คุณพ่อหนึ่งปึ้งอ่ะคุณแม่ถือไว้หนึ่งปึ้งถือคนละปึ้งเลยค่ะ
ใช้ได้มาถือแก้ว
โอเคนี่ปึ้งที่หนึ่งแสนที่หนึ่งนี่แสนที่สองอ่ะครบปรบมือหน่อยค่ะ
เออเป็นนั่นได้ไหม
โอเคคุณพ่อถือไว้คุณพ่อถือโชว์พี่ช่างภาพหน่อยถือโชว์อ่ะอ่ะตั้งขึ้นตั้งขึ้น
<laughs>
เออ โอเคเดี๋ยวคุณพ่อทำถูกต้องสวยค่ะ โอเค
ฮะ
สวย
อันนั้นจับไว้อย่างเดียวเว้ย
พ่อแม่วางเงินไว้ที่เดิมได้เลยต่อไป เปิดกล่องแหวนให้หน่อยหน่อยคุณพ่อเปิดกล่องแหวนก่อนอ่ะหยิบหยิบคนละกล่องมีกล่องกล่องสีน้ำเงิน
ไปดูส่องหงเด้ออู้ข่อยไปเปิดแฟลชได้เสียได้ว่ะ
อ่า อ่ะเปิดโชว์หน่อยเปิดเลยค่ะนี่คุณพ่อเปิดแบบผู้ชายนะคะปรบมือหน่อยค่ะ
ฮะ ว่า โอ้ยห่างเลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วม entertain ร่วมกันอ่ะโอเคเอาเลย
อันนี้ส่องลง YouTube ได้นี่บ่ได้ถ่ายอันนั้นนั่นนี่
ต่อไปคุณแม่คะยกกล่องทอง
เออสองน้องหงนะคะ
ขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันเปิด
กล่องไม่บ่ตาใหญ่อะ
อ่ะคุณพ่อช่วยช่วยเปิด
เฮ้ยเออ
โอเค มีทองสองบาทนะคะ ยิ้มนะคะบ่าวสาวก็อมยิ้มเลยนะคะ โอเคค่ะโอเคคุณแม่วางที่เดิมได้เลย
ซูมเป็นซูมกล้องนี่
อ่าตอนนี้นะคะสินสอดทองมั่นนะคะ ครบตามจำนวนที่แจ้งนะคะเงินสองแสนทองสองบาทและแหวนอีกสองวงนะคะอ่าและต่อไปนะคะพิธีกรจะขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณแม่นะคะในการปูดินสินสอดเพียงเพื่อความรวดเร็วนะคะ
พระเอกซ่องเลยนี่
มันมันทดสอบมัน
คลิปนี้จบส่ำนี้นะครับเด้
บ่พูดถึงว่าอันหมอลำเนี่ยบ่นี่คือนี่คืออันตัวนี้
อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ช่องน้องหง
ว่าจะอยากเมื่อตลกเพิ่น ถ้าแม่มีเอามอไซค์มานี่โอ้ยลอยเมื่อเลย
สวัสดีครับ เอ้ยเคยกินบ่ครับนี่ เขาเอิ้นหน่วยบักม่อน ปิดมันซิม โอ้สุกเต็มเลย